ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมกัปตันเดียในช่องกัปตันเดียพาบินนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านบินเครื่องบิน Gripen JAS 39 ลำนี้นะครับ เป็นเครื่องบินของ Royal Thai Air Force นะครับในโปรแกรม Microsoft Flight Simulator นะครับ บินตรงยาวๆไปที่ปราสาท นครวัดนะครับ นครวัดนครธม เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป ถึงนครวัดนะครับ ผมขออนุญาตที่จะ พาบินชมเมืองสุรินทร์ก่อนนะครับผม นี่คือเครื่องบิน Gripen นะครับผม เดี๋ยวพาชมรอบๆเมืองสุรินทร์ก่อนนะครับ ผมอาจจะยังไม่รู้จักสถานที่ นะครับ PPFC ท่านใดที่เป็นคนสุรินทร์ก็ มาแนะนำสถานที่ได้นะครับผมเคยมา take off ที่นี่แล้วนะครับ ขึ้นบินจากที่สนามบินสุรินทร์แล้ว ครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพา บินชมนะครับ take off สั้นๆครับผม gear up ครับ เดี๋ยวขอ take off ไปสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวพาชมเมืองสุรินทร์นะครับ พอเรา take off ออกมาแล้วนะครับ มันจะมีหนองอะไรสักอย่างอยู่ข้างหน้านะครับผม ตรงนี้เรียกว่าอะไรเอ่ยนะครับ พี่ๆคนสุรินทร์สามารถแนะนำกัปตันได้นะครับผม เดี๋ยวจะบินวนกลับนะครับ พาทุกท่านไปรับชม ตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผ่านโปรแกรม Microsoft Flight Simulator ครับผม ท่านใดบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ในมุมมองของนักบินเป็นยังไงเอ่ย มุมสูงนะครับ เหมือนที่เห็นในโดรนไหมนะครับ ผมบินวนกลับมาแล้วนะครับ ตัวเมืองสุรินทร์อยู่ข้างล่างซ้ายมือของเรานี่เลยนะครับ มีตึกรามบ้านช่องนะครับ ข้างล่างเหมือนเป็นห้างสรรพสินค้านะครับ บิ๊กซีโลตัสหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นโรบินสัน ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่คือตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นั่นคือสนามบินที่เรา take off มานะครับผม เห็นไหมครับ นี่คือตัวเมืองสุรินทร์เป็นจังหวัดเล็กๆนะครับ แต่พอ บินมาดูใกล้ๆแล้วเนี่ยไม่เล็กเลยนะครับเนี่ย <laughs> มีถนนหนทาง นะครับ ผมเคยไปแถวๆอีสานใต้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ผมว่า ถนนหนทางแถวๆอีสานใต้เนี่ย ลาดยางหมดแล้วนะครับ ถือว่าถนนหนทางดีนะครับ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่ว่าจะลัดเลาะไปตามทุ่งนาป่าเขานะครับ ถนนหนทางเนี่ยเป็นลาดยางหมดเลยนะครับ ก็ถือว่า โชคดีนะครับ แถวภาคอีสานแถวโซน อีสานใต้นะครับ โดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถนนดีมากนะครับถนนดีมาก ถือว่า เป็นสิ่งบ่งบอกได้ว่า บริเวณแถวแถวภาคอีสานใต้เนี่ยนะครับ มีความสุจริตในการ ใช้งบประมาณนะครับ เห็นไหมครับถนนด้านล่างมีรถวิ่งนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Flight Simulator เนี่ยข้อดีคือ เขาจำลองมาจาก GPS นะครับเห็นถนนเส้นข้างล่างไหมครับ เขาจำลองมาจาก Google Map นะครับผม โอเคนะครับพาชมเมือง พอหอมปากหอมคอแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านบินตรงไปที่ เสียมเรียบนะครับ ผมไม่รู้จักเลยว่ามุมไหนเป็นมุมไหนนะ <laughs> ดู เหมือนมีสนามกีฬาอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับอยู่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับข้างๆสนามบินสนามกีฬาอะไรเอ่ยโรงเรียนหรือเปล่า มีลู่วิ่งด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นมหาลัย นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราไปเที่ยว นครวัดกันเลยนะครับบินจากสุรินทร์บินตรงนะครับไปจังหวัดเสียมเรียบ ครับไปดูกัน บินในเชิงท่องเที่ยวนะครับวันนี้ บางท่านบอกว่าเบื่อข่าวเขมร กับไทยแล้วนะครับผมก็ขี้เกียจทำนะครับ หมายถึงว่าเราเล่าเรื่องอะไรไปมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราอาศัยมาบินท่องเที่ยวดีกว่านะครับ เอาสาระดีกว่านะครับ ผมพูดเรื่องข่าวเรื่องอะไรไปมันก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นแค่นักบิน simulator นะครับ พาทุกท่านบินเที่ยว ไปตามจุดต่างๆของมุมโลกดีกว่านะครับอยากจะให้ผมไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการบินไปที่ บ้านฮุนเซนนะครับบ้านฮุนเซนเพราะว่ามีหลายท่านขอเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะบินตรงไปที่บ้านฮุนเซนให้เลยนะครับ ก็จากตัวจังหวัดสุรินทร์นะครับบินมา ที่ชายแดนก็ ไม่ไกลมากนะครับเห็นแนวภูเขาด้านล่างนี้ก็คือแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ พอข้ามแนวชายแดนไปปุ๊บ เราก็จะ เข้าสู่ เขต ประเทศกัมพูชา นะครับ บินตรงไปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจังหวัดเสียมเรียบแล้วนะครับ ท่านจะเห็นว่าข้างหน้านี้มีสนามบินเสียมเรียบนะครับ แล้วก็มีคล้ายๆหนองอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ หนองใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะไปชมนครวัดกันนะครับ บารายตะวันตก เดี๋ยวผมจะบินพาทุกท่านไปชมปราสาท นะครับ นครวัดนะครับ ไปดูนครวัดว่าเป็นยังไงนะครับข้างหน้านี้เลย เดี๋ยวจะพาบินผ่าน นครวัดนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมท่านสามารถรับชมคลิปเต็มได้นะครับที่ช่อง กัปตันเดียนะครับผม มาแล้วครับผม ท่านเห็นตัวปราสาทแต่ไกลๆนะครับนั่นคือตัวปราสาทนครวัด นะครับประเทศกัมพูชา ผมบินผ่านใกล้ๆให้ดูนะครับผม ชื่อนี่นะครับเห็นปราสาทนครวัดไหมครับ ด้านล่างนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาบินวนกลับไปดูอีกรอบนึงนะครับผม ใช้ Gripen ไทยนะครับบิน มาที่นครวัดนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับชม เดี๋ยวเขมรก็เข้าใจว่าเราเอา Gripen บินเข้าไปในน่านฟ้าประเทศเขาอีกนะครับก็แล้วแต่เขาจะเข้าใจครับคนไทยเราเข้าใจกันก็พอนะครับผมนี่คือการจำลอง โปรแกรม Microsoft Flight Simulator นะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับผมจะบินผ่านปราสาทนครวัดให้ดูนะครับ เขาจำลองมาในโปรแกรมอย่างสวยงามเลยนะครับผม โอเคนะครับ ผมมีไอเดียอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลอง landing บน ปราสาทนครวัดดูว่าจะทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะบินวนกลับไปนะครับเดี๋ยวลดความเร็วก่อน ตรงนี้มีสนามบินไม่ลงนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงตรงหน้าปราสาทเลยนะครับ มาดูว่าจะทำได้ไหมนะครับผม เอาล้อลงครับ ตั้งลำให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ landing บนปราสาท ไม่ landing บนปราสาท landing แบบหน้าปราสาทเลยนะครับ มาดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผม ค่อยๆลดความเร็วนะครับ มาครับเปิด flap เรียบร้อย flap full ครับ มา ดูว่าผมจะทำได้ไหมนะครับ landing บนหน้าปราสาทนครวัดนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนเคยทำมาแล้วหรือไม่นะครับ ใช้ Gripen นะครับ ไม่ใช่ F35 ไม่ใช่เครื่องบินขึ้นลงแนวดิ่งนะครับ นี่คือ Gripen ไทยนะครับ landing บนบริเวณลาน ปราสาทนครวัดประเทศเขมรนะครับ ชึบเบรก <laughs> โอ้เบรกไม่ทันเบรกไม่ทันชนแน่เลย ตึงโอเคครับ เอาละครับ Gripen เรา มา landing บนปราสาทนครวัดเรียบร้อย นี่ชนเลยนะครับ ผมให้ดู นี่นะครับ Gripen จอดหน้า ปราสาทนครวัดนะครับ capture เลยครับ รูปนี้ นี่ แทรกซึมเข้ามาเรียบร้อยนะครับ Gripen จอดโอ้ปราสาทยิ่งใหญ่มากนะครับ แต่เครื่องบินเราก็มาจอดได้นะครับอย่างปลอดภัย โอเคนะครับสำหรับวันนี้channel กัปตันเดียก็พามาเที่ยวประมาณนี้นะครับ จอด Gripen หน้าปราสาทนครวัดเลยนะครับ แบบนี้เลย ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ channel กัปตันเดียนะครับ หรือว่าสามารถสนับสนุนช่องโดยการสแกน QR Code ที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ เพื่อสนับสนุนคอนเทนต์ ค่าน้ำค่ากาแฟให้กับ channel กัปตันเดียในการทำคอนเทนต์ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้channel กัปตันเดียต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ